สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวครีม sisie by abbie นะคะ อันนี้หน้าสดนะที่ยังไม่ทาอะไรเลยใส่แต่คอนแทค มาดูกัน อันนี้คือครีมนะคะจะมีฝาปิด เห็นไม่ค่อยชัด สี yellow เพราะเป็นคนทาครีมเยอะนะ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ เป็นไง หลายคนสงสัยว่าทำไมช่วงนี้เดินไปโรงเรียนหน้าขาวขาว แต่ขาวเนียนนะขาวธรรมชาตินะ มันก็ไม่ได้ธรรมชาติหรอกเพราะว่าใช้ซีซีครีมที่มันมีเนื้อบางเบากว่าบีบีแต่ว่า มันเป็นเหมือนเป็นน้ำอะ ทาแล้วมันก็ซึมลงไปในผิวเลย ดู เดี๋ยวทาแป้งให้ดู ปกติเป็นคน พูดไม่ถูกว่าแต่งหน้าหรือเปล่าแต่ว่าจะเขียนคิ้ว บางทีก็ปัดมัดคาร่า อะไรอะ บางครั้งอะแต่จะไม่ทาแป้งพับนะจะทาแป้งฝุ่น ขาวขึ้นมาทันที โอเค ได้ไหม เนี่ยค่ะ เมื่อทาแล้วหน้าเรามันก็จะสว่างขึ้น แบบเนี้ย สว่างด้วยตัวนี้เลย มันไม่ค่อยชัดนะ sisie by abbie เสิร์ชใน Google ได้ SISIE CC โอเค จำตอนนี้ไว้นะแล้วก็อาจจะไปดูตอนแรกๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่เพื่อนทักหลายคนแล้วว่าแบบโอ้โหเห็นหน้าแบบวิ้งแต่ไกลเลย โอเค ไปแล้วค่ะ